สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากของเรากับคุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเรานะครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมคุณติ๊กครับปกติแล้วเนี่ยคนไข้ที่อายุเยอะหรือว่าคนที่ไข่ที่จะคุณภาพไม่ค่อยดีเช่นบางคนมันอาจจะเปราะบางง่ายเวลาเราทำ
ค่ะ
ICSI โดยทั่วๆไปเนี่ยอาจจะทำให้การผสมมันไม่ค่อยดีหรือบางทีเราผสมไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไข่มันตายไปเงี้ยครับผม ปัจจุบันเรามีเครื่องมือหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้อัตราการผสมแล้วก็ลดอัตราการตายของไข่ในผู้หญิงที่ไข่ไม่ค่อยดีหรือว่าคุณภาพของ ไข่ที่มันค่อนข้างแย่อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาของเรานะคะมีเครื่องมือที่ช่วยในการผสมที่เรียกว่าเครื่อง Peizo ค่ะอาจารย์
เปียโซอ๋อครับผม
ค่ะเทคนิคการใช้เครื่อง Peizo เนี่ยนะคะก็จะต่างจากการทำ ICSI แบบปกติซึ่งการทำ ICSI แบบปกติอะค่ะเราจะใช้เข็มปลายแหลมแล้วก็
อืม อืมครับ
เจาะสเปิร์มเข้าไปในส่วนของ zona และไซโตพลาซึมของไข่แล้วก็ใช้แรง pressure ค่ะในการดูดไซโตพลาซึมก่อนที่จะปล่อยสเปิร์มเข้าผสมในไข่นะคะซึ่งอาจจะทำให้ไข่ที่บอบบางอะค่ะอาจารย์
อ๋อ
ได้รับแรงจากเข็มค่ะจากเข็มที่มีปลายแหลมแล้วก็ทำให้
กระทบกระเทือนครับ
ไข่อาจจะมีการ degenerate หลังจากการผสมแบบ ICSI ค่ะ
ก็คือตายได้เพราะว่าเราต้องใช้แรง
ใช่ค่ะ
push เข้าไปก็คือต้องทำให้เข็มเนี่ยผ่านเข้าไปในไซโตพลาซึมแล้วก็ต้องดูดออกมาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะส่วนเครื่องมือ Peizo นะคะ
อืม
เราจะใช้เข็มในการผสมซึ่งเป็นเข็มปลายทู่ค่ะอาจารย์แล้วก็ตัวของเครื่องมือเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันการใช้งานแยกเป็นส่วนของการเจาะโซน่าแล้วก็การเจาะไซโตพลาซึมค่ะ
ปลายทู่ อืม
เราจะใช้ในส่วนของตัวเพา Peizo ค่ะ
เปียโซเพา
ค่ะ Piezo Pulse ในการช่วยผสมเจาะสเปิร์มเข้าไปในไข่โดยไม่ต้องดูดไซโตพลาซึมค่ะก็จะลดการกระทำต่อไซโตพลาซึมแล้วก็ลดอัตราการตายของไข่ค่ะ
ดังนั้น เราใช้ Piezo ก็จะทำให้อัตราการผสมแล้วก็ลดอัตราการตายของไข่ที่บางคนไข่อาจจะค่อนข้างแย่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะได้ไข่ที่ตัวอ่อนที่คุณภาพดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ เราก็จะได้ตัวอ่อนที่มีอัตราการผสมเพิ่มขึ้นค่ะอาจารย์แล้วก็ลดการตายของไข่ด้วยค่ะ
ดังนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของเรานะครับผมมี เครื่องมือนะครับผมที่จะช่วยลด อัตราการตายแล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราการผสมในไข่ของผู้หญิงที่อาจจะอายุเยอะหรือบางคนอาจจะไข่คุณภาพไม่ค่อยดีทำให้เราเพิ่มอัตราการผสมแล้วก็ลดอัตราการตายของไข่ได้ครับผม